เมืองมีหลายตัวเลยเนี่ยเดี๋ยวรอเอาบ้านเศรษฐีต่อเลยแล้วค่อยเอาเมืองทีหลัง
อืมพี่เฝ้ารอ
เฮ้ย เฮียมันวางไอ้นี่ไว้สติกเกอร์ไว้ จอบดูให้หน่อยนะว่ามีคนลงเปล่าเศรษฐีอะ มีปะ มีมีมีตัวเดียวชิบหาย เมืองมีนะเมืองมีสี่เลยเมืองมีหลายตัวเลย
หลายหลายตัวพี่ แบบ
เฮีย
ในบ้านเศรษฐีมีหลายตัวเลย
อ๋อโอเคโอเค เนี่ยเดี๋ยวรอเอาบ้านเศรษฐีต่อเลยแล้วค่อยเอาเมืองทีหลัง เนี่ยมันเอารถออกปะเนี่ย
Okay.
มีละอยู่หน้าจอ
ไหนวะพี่ ตัวเดียวผมว่าตัวเดียว
ไม่สองตัวหน้าพี่
เฮ้ยมีเอ้ยแค่มันมีคนยิง flare เหรอ
นี่ถือร้อยนัด ถือแม่ง
มันทำไงวะมันนิ่ง แม่งยิงยังไงก็ไม่นิ่งพันสี่
ทิ้งนี้อยู่เลย อยู่หลังนี้เต้ โอ้ผักตายก่อน
แป๊บนึง
ได้ยินเสียงนึกว่าเพื่อนก็ว่าเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเสียงแบบนี้ โอ
เฮียพี่กิ๊ฟ
้
พี่กิ๊ฟ
มันนอนอยู่
อืม
เอ็ม โฟร์ ตรงนี้ก็บอกหนึ่งพี่ตรงที่ผม mark
เอา
เอาปะ
เอา
เออมันนอนอยู่ตรงซอกขอบสะพาน
นี่ตรงที่ผม mark พี่ เงียบว่ะพี่
นี่ที่รถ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 
รถไหนพี่รถขวาเหรอ
นี่นี่นี่
เออยิงดิพี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮียมันวางไอ้นี่ไว้สติกเกอร์ไว้ครับ ผมได้นะพี่ไม่ใช่
พี่ได้ damage เต็มเต็มเลย
มันเข่าอะมาพี่พี่เก็บมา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 
อืมมันวิ่งมากัน
เฮ้ยหลายตัวเลยว่ะพี่มามามา เฮ้ยมันรู้เราแล้วว่ะพี่
ดีหันกลับมาที่ตึกป้ายได้ลองหันมัน
แป๊บนึงพี่ มีเหรอพี่ตึกป้ายข้างบน
อ่าตึกป้ายเลย
ไม่เนาะ มันเห็นพี่อะ
อ๋อเห็นแล้วพี่ มันน็อกพี่ชั้นชั้นพี่ชั้นพี่ชั้นพี่
เฮียมันโดดลงมา
โอ้โหชิบหายละ
อ่ะไม่รอด
เจ็บเหลือตัวเดียว ไอ้เหี้ย ข้างหน้าน็อกไปสองแล้ว
เออ
เล่นก่อนเล่นก่อนเดี๋ยวพี่เข้าพี่จอบตายแล้ว
ช่วยพี่จอบทันปะ เวนผมยิงมันจะน็อกแล้วพี่ไอตัวตัวเสื้อขาวอ่ะ มันเหลือแค่สองตัวพี่กิฟผมยิงไปแล้วหนึ่ง
พี่มันลากพี่แน่นอนเลย
ไม่ไม่ไม่พี่ตรงนี้มีคนน็อกแล้ว
นี่ไง นี่ไง
ตัวขวามันตายแล้วเลย
อยู่นี่ตัวนึง
Marked a location.
มึงก็จะลากกูอ่ะ
อ๋อ
เราไปให้พี่
แป๊บนึงพี่ผมเติมยาก่อนเอ้าพี่กิฟตายเหรอ แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะพี่
พี่จอ พี่จอหัวเราะแบบสะใจมาก
ผมยิงตัวขวามันตายแล้ว
ไม่มันคนละตี้มันคนละตี้
เครียดอะ
ไม่อยู่วะใช่ไหมไปไหน
Defend the mark.
เป็นที่เฝ้ารอ
ตาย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  พี่กิ๊ฟไปอีกแล้วอ่ะ อยู่ตรงหลุมเหรอ อ๋อเออวะ
Watch out!
เฮ้ย
Watch out!
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปช่วยแป๊บนะ น่าจะเป็นตี้มันนะนะ พี่ อาทานปะวะ
Watch out!
กดเล่นเลยครับ
มีที่แอบปะ
ต้นไม้
Watch out!
อายุ เราขวามาละ พี่สมองไว้กัน มันถือเน่นะเอาขับรถออกไปเลยขับรถออกไปเลย ไป เหี้ยบนเขามีรถอยู่ ไป เอาคันนี้ไปเลย พี่เช็คบ้านแป๊บ เสี่ยวมีของ เฮ้ยเชี่ยข้างหน้าพี่แม่งมีระเบิดอยู่ ใครมันเล่นระเบิดวะ อ๋อขับไปไกลนู่นเลย ตรงนี้ด้วยคนหนึ่ง
Marked a location.
เฮ้ย
Watch out!
เอาได้นะ ส่วนจะหมดต้องเอาแล้วล่ะ เอารถน้องไปเลย เอารถน้องไปเลย มันชุบกันอยู่ปะ ดูให้ เฮ้ย มันกำลังไปชุบ น้องเล่นแถวนี้ไป ก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปอ้อมซ้ายมัน
Watch out!
ว่า
ที่เปิดเมื่อวานดูในไหนอะ
ฮะ
หนังที่เปิดเมื่อวานดูในไหน
ดูใน Netflix
Watch out!
Netflix ใช่ไหมใน Netflix ชื่อเหรอ
ใช่ ชื่อนายปลาหมึก เดี๋ยวไปดู พี่พี่ดูไป อี พี แรกๆดูไปก่อนแล้วไง
นายปลาหมึกคืออะไรอ๋อไม่พี่เปลี่ยนชื่อ Netflix คนใหม่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าชื่อชื่อชื่อเรื่องอ่ะ
ชื่อเรื่องนายปลาหมึกแต่ Netflix ดู
ใช่
Netflix ที่อยู่ในในนี้ใช่ปะล่ะก็คือ Netflix ของผมใช่ไหม
ใช่ของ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 เฟียสเลย
อยู่เนินหน้านี่เลย
โอ้ยเชี่ยมันรู้นี่หว่า แล้วก็แม่งไม่รู้ กลับก็ได้วะ โอ้ดีนะมันปาระเบิดไปแม่นไม่งั้นตาย ไปไปขวากันกลับไปที่เดิม มาพี่ ขวาเงียบนะ
Watch out!
ให้กระสุนแม่งน้อยซ่า
มีอยู่ร้อยสามสิบแบ่งแบ่งไหมพี่
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เฮ้ย
I got supplies.
เฮ้ย thank you ค่อยเล่นตามวงนะเข้าไปก่อนเดี๋ยวโดนยิงรถพังหมด
Watch out!
พี่วิ่งอยู่นี่พี่
Watch out!
เซอร์วิ่งอยู่ทางซ้ายด้วยคน ด้านหน้าเราเหรอสองคนอ่ะ เฮ้ยขวาก็มีกำลังมาเห็นปะ
Watch out!
กำลังข้ามมา เฮ้ยโทษโทษโทษ ฝากกันหลังให้หน่อยอย่าเพิ่งเข้าตามพี่มานะกันหลังให้พี่ก่อน มามามาหาพี่หน่อยดิมาหาพี่หน่อย
อยู่อยู่เนินเนี้ย เห็นปะ
อ่าเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว เออเล่นเนินนั้นให้หน่อยครบพี่ให้หน่อย ไอ้เชี่ยมันรู้พี่ว่ะ เดี๋ยวด้านหน้านี่
Marked a location.
กูกลับก็ได้
<laughs>
น้องน้องพี่ด้านหน้าพี่น้อง
Watch out!
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่กลับมาแล้วพี่ไม่เล่นละมันอันตรายเดี๋ยวมันต้องข้ามพี่เก็บกล่องก่อน
สนุกแหละนะจำนะ สนุกแหละ เล่นกันอยู่สองคนนะสนุกแหละ
ไม่แล้วพี่ตายทำไมล่ะพี่เก๋
ก็มันยิงพี่อะขวาพี่ไม่เห็นอะ
สนใจทางนั้นไม่ได้มันต้องข้ามมาแต่เรายิงมันฟรี
มา
มันดันแล้วเหรอ
Watch out!
มันดันมาหน้าเนินผมนะพี่
อ่าถ้าเล่นไม่ได้ก็ถอยมาก็ได้นะถอยทันปะถ้าไม่ทันก็
Watch out!
ถอยมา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 
ทันทัน
แล้วมันน็อกมันน็อกมันน็อก เอาแม่งเลยก็ได้
Watch out!
ดันมาดันมาดันมา
Marked a location.
อยู่บนเนินเลย
ดูมาก้อนหินเลย
Watch out!
มามามาเหลือตัวเดียวแล้ว อ๋อว่าแล้วว่าเป็นตัวนั้น ยิงพี่หม่อมทำไมโอ้โห ไม่ยิงได้ไงมันเจอก็ต้องยิง